อะไรคืออะไรแล้ว SBL คืออะไร SBL นะคะคือบริการยืมและให้ยืมหลักทรัพย์ ซึ่งบริษัทหลักทรัพย์นะคะจะทำหน้าที่เป็นตัวกลางหรือว่าคู่สัญญาให้กับผู้ยืมแล้วก็ผู้ให้ยืม เพื่อทำให้ธุรกรรมการยืมและให้ยืมหลักทรัพย์เนี่ยเกิดขึ้นค่ะ โดยผู้ที่ให้ยืมนะคะจะเหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการสร้างผลตอบแทนส่วนเพิ่มจากหลักทรัพย์ที่เราถืออยู่ นอกเหนือจากส่วนต่างของราคาหรือว่าเงินปันผลค่ะ โดยข้อดีของผู้ให้ยืมนะคะ คือเขาสามารถขายหุ้นได้ตลอดเวลาเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะไม่จำเป็นจะต้องรอให้ผู้ยืมนะคะมาคืนหุ้นกับเราก่อนค่ะ สิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะยังคงได้รับตามเดิม ส่วนผู้ยืมนะคะ ผู้ยืมจะเหมาะกับนักลงทุนที่มองเห็นโอกาสในการทำกำไรในช่วงที่ตลาดเป็นขาลง โดยผู้ยืมจะยืมหุ้นมาขาย short แล้วก็ซื้อคืนเมื่อตลาดปรับตัวลงค่ะสำหรับหลักทรัพย์นะคะที่สามารถทำธุรกรรม SBL ได้เนี่ยจะประกอบไปด้วย 3 ประเภทด้วยกันค่ะ คือ 1. หุ้นสามัญค่ะ 2. หน่วยลงทุนของกองทุนรวม ETF และ 3. DR นั่นเองค่ะ